สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มีโอกาสได้มาทักทายแฟนคลับนี่ก็หลายวันนะคะ ช่วงหนึ่งพี่กุ้งก็ไปทอดกฐินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้นะคะมีแฟนคลับหลายท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะคะ อยากรู้ว่าเรามีองค์อะไรนะคะ ช่วงหนึ่งพี่กุ้งก็ลงในคลิปของ YouTube เนาะคนมีลักษณะของการมีองค์ แล้วเราจะทำอย่างไรเมื่อเรามีองค์เทพ องค์ใหญ่ ๆ เลยนะ ที่มาประทับในร่างของเราบางคนก็มีอาการไม่เหมือนกันนะคะ แต่พี่กุ้งก็ได้กล่าวนำกับแฟนคลับที่รักทุกท่านเข้าไปแล้วนะคะ มีคนเข้ามากดไลค์กดชอบติดตามพี่กุ้ง ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ วันนี้นะคะบังเอิญก็มีแฟนคลับพี่กุ้งนะคะ อยู่ไกลมากเลยนะคะ ก็อยากมาสอบถามบังเอิญพี่กุ้งนะคะ เปิดร้านขายแหนมคุกปอเปี๊ยะนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ที่ถนนชาตพดุงนะคะ ซอย 9นี้เบิร์นพี่กุ้งก็ไม่มีเวลาที่จะรับโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าพี่กุ้งเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็คือพี่กุ้งขายแหนมคุกปอเปี๊ยะเนี่ยคือทำคนเดียว นะมี2ห้องทำคนเดียว แล้วก็ เราทำด้วยใจรักด้วย องค์เทพท่านก็จะบอกมาว่าให้เราทำธุรกิจอะไรที่ เข้ากับตัวเราเนาะบางทีพี่กุ้งก็เคย กล่าวนำไปแล้วว่าพี่กุ้งก็เคยขายข้าวสารมาก่อนนะคะ ต้องใช้ลูกน้องเยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ช่วงนี้มันก็เป็นวิกฤตเนาะในช่วงโควิดนะคะ เราก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น เราก็ต้องทำคนเดียวนะคะแหนมคุกปอเปี๊ยะใครๆก็ทำได้ แต่ว่ามันอยู่ที่ใจเราสู้นะ แต่ก็ปวดหลังนะทำเสร็จเราต้องมาล้างจานเองอะไรเองกัน เราจะทำอะไรก็ต้องมีความมานะและอดทนนะคะ เงินนี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะพี่กุ้งขายแหนมคุกปอเปี๊ยะนี่ก็ชุดละ40 บาทนะคะ แล้วก็ขายน้ำขายน้ำผึ้งด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจในขอนแก่นหรือที่อยู่ไกลๆนะคะ แวะมารับประทานได้นะคะ ยินดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะ ฝากบอกแฟนคลับทุกท่านเลยว่าวิธีการขึ้นรับองค์เนี่ย นะคะ ว่าปฏิบัติแบบไหนนะคะว่าลักษณะการที่คนมีองค์เนี่ยที่พี่กุ้งพูดไปเกริ่นไปแล้วนะคะ ทุกท่านก็คงจะรู้แต่ยังไม่รู้วิธีในการที่เราจะรับขึ้นองค์เทพนะคะ ก่อนที่เราจะรับขึ้นองค์เทพนี้นะคะ ก็คือ เราจะต้องหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระ เป็นประจำก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลานะคะ นี่ต้องฟังดีๆนะคะ เมื่อถึงเวลาองค์เทพท่านจะบอกในจิตของเราเอง แล้วก็มีแฟนคลับบางท่านก็ทักเข้ามาว่าหนูโทรหาพี่กุ้งได้ไหม โทรมาพี่กุ้งก็ไม่สะดวกในการรับเลย ก็แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องรอไปก่อน หรือ องค์เทพท่านยังรอให้เขาได้ปฏิบัติธรรมก่อนนะคะ ก็คือแฟนคลับคนที่ทักเข้ามานะ แล้วพี่กุ้งก็อาจจะขอโทษด้วยบางทีพี่กุ้งอาจจะไม่มีเวลาในการตอบนะคะ เพราะว่าขายแหนมคุกปอเปี๊ยะเหนื่อยแล้วบางทีก็ ต้องรีบนอนด้วยต้องตื่นแต่เช้าในการทำมาหากินเนาะคนเรามันจะต้อง ทำงานนะคะการทำงานก็ทำให้เรามีคุณค่ามีชีวิตในโลกของมนุษย์นี้นะคะ บางทีบางคนเขาว่าโอ้เจ๊กุ้งมีตังค์เยอะแล้วทำไมต้องมาค้าขายอะไรทำนองนี้มีคนถามนะเจ๊กุ้งไม่ใช่คนร่ำรวยนะคะคือเราอยู่แบบจนๆจะไม่มีคำว่าจนถ้าเราอยู่แบบรวยๆเราจะไม่มีคำว่ารวยเลยนะคะแฟนคลับนะเราถึงเราจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์เราจะต้องอยู่ในโลกมนุษย์นี้เราต้องทำมาหากิน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะไม่ให้ใครมาดูถูกเราได้เรา มีสถานที่เรามีตึกเราจะต้องค้าขายนะคะเราไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงนะเราต้องขยันขันแข็งนะคะยิ่งมีเงินเท่าไหร่ต้องหาแต่ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเราไม่หาเงินนั้นก็ต้องหมดไปฉันใดฉันนั้นนะคะแฟนคลับนะเราจะต้องทำงานนะคะไม่ว่าคนรวยๆเขาก็ต้องทำงานนะ คนจนก็ต้องยิ่งดิ้นรนด้วยคนจนไม่มีเงินต้องดิ้นรนคนรวยเขาก็ขยันขันแข็งนะคะเขาก็มีความสุขในการที่เขาแบ่งปันนะคะค้าขายก็อาจจะไม่ได้เอากำไรมากมายนะคะแฟนคลับนะนี่นะคะแล้วก็พี่กุ้งเนี่ยก็จะมาพูดในการขึ้นรับขันนะคะ บางทีพี่กุ้งอาจจะมีเวลาไม่มีเวลารับก็คือแสดงว่าองค์เทพในจิตพี่กุ้งว่ายังไม่พร้อม นะยังไม่พร้อมนะคะณเมื่อไหร่พร้อมคนคนนั้นก็จะได้ขึ้นรับท่านอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีคนนึงทักเข้ามาแล้วก็บอกพี่กุ้งหนูพร้อมที่จะขึ้นรับองค์แล้วโอ้โหพี่กุ้งนี่ขนหัวลุกเลยนะนั่นก็คือเทพท่านมาสื่อกับพี่กุ้งว่าคนคนนี้พร้อมที่จะรับแล้วแล้วเอาเป็นว่าพี่กุ้งวันนี้ มีเวลาว่างพอดีนะคะวันนี้ก็ ถือโอกาสนะคะลงวิดีโอด้วยความจริงเลยนะคะ จากใจจริงสุนิภาสิงห์ทองเลยนะหรือมาดามกุ้งเจ๊กุ้งคนนี้เลยนะคะก็คือประสบการณ์จริงนะคะเจ๊กุ้งคนนี้ก็คือถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะว่าคนในเป็นลูกหลานขององค์เทพนะคะตั้งแต่อดีตชาติ ก็คือท่านจับจองไว้แล้วคนที่มีองค์เทพชั้นสูงเนี่ยหายากนะ ไม่ใช่ว่าจะชมพี่กุ้งนะแต่พี่กุ้งอ่ะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็สัมผัสด้วยองค์เทพด้วยใจจริงเลย แล้วพี่กุ้งเชื่อเลยว่าเทวดาท่านรักษาคนนั้นคนไหนที่มีองค์มีเทพถึงจะตกทุกข์ยากเข็นลำบากแค่ไหนองค์เทพท่านจะเข้ามาช่วย บางคนดื้อด้วยนะบางคนมีองค์มีเทพดื้อแล้วก็ลั้นนะคะคือบางคนเนี่ยก็คือไปหลงระเริงนะคะในโลกของมนุษย์เนี่ยมันก็มีสีสันความโลภความโกรธความหลง ทุกอย่างมันเย้ายวนหมดในโลกของมนุษย์เนี่ยนะวันนี้คนที่เขามีองค์มีเทพเนี่ยมันจะถึงวาระนะคะช่วงวัยรุ่นนะคะก็คือก็จะมีประสบการณ์แบบนึงและช่วงวัยกลางคนน่ะจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงองค์เทพก็เริ่มที่จะมาแล้วท่านก็จะเริ่มบีบคั้นลูกหลานของท่านคนที่เป็นองค์เทพเราเทวดานะคะที่ท่านมาสถิตในร่างกายของแฝงในร่างกายของคนคนนั้นแม้แต่พี่กุ้งก็เหมือนกันแต่พี่กุ้งก็ยอมรับว่าตัวเองก็คนดื้อเหมือนกันนะ พี่กุ้งเป็นคนที่ดื้อจริงๆนะอันนี้ยอมรับเลยดื้อลันๆด้วยแล้วพี่กุ้งก็ยังฝืนนะ คืนแรกเราก็ไม่เชื่อยังไม่เชื่อนะว่าองค์เทพมีจริงมีคนทักเยอะเห็นเยอะแล้วท่านก็โดนบันดาลจิตโดนบันดาลใจคนคนนั้นมาบอกพี่กุ้งแต่พี่กุ้งก็ลั้นไงไม่เชื่ออะไรเงี้ยจากนั้นมาพี่กุ้งก็โดนพลิกผันอย่างร้ายแรงมากเลยแบบ หลังชนฝาไปไม่เป็นเลยพี่กุ้งนะในเรื่องการทำธุรกิจนะ คือท่านก็บีบเราอ่ะคนไหนที่มีองค์เทพอ่ะท่านจะบีบนะอย่าไปบอกว่าทำไมเรามีกรรมกรรมเก่ามีทุกคนเวียนว่ายตายเกิดแต่ละคนนะคะแต่ว่าสำหรับพี่กุ้งเนี่ยก็คือองค์เทพท่านเมตตา ท่านจะ ผลักพี่กุ้งเนี่ยหลังชนฝาเลยก็คือเรา ต้องยอมท่านแล้วอ่ะ ต้องยอมท่านแล้วต้องหันหน้าเข้าวัดเลยหันหน้าปฏิบัติธรรมนะคะนั่นแหละค่ะวันนั้นพี่กุ้งเป็นคนจุดเปลี่ยนประมาณสัก40 45ช่วงนั้นวัยนั้นมีการเปลี่ยนในการมีองค์นะ45ปีเลย จาก45 46 47เนี่ยพี่กุ้งเริ่มถือศีลปฏิบัติ นั่นแหละค่ะ พี่กุ้งเลยรู้เลยแล้วก็จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่เคยมีหนี้สินเยอะนะแล้วมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช้อนขึ้นมาเลยสาธุ จริงๆเป็นสิ่งที่พี่กุ้งยังแบบหู องค์เทพท่านให้เราจริงๆแล้วเราก็มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือจุนเจือมาตลอดให้โอกาสเรามาตลอดนะพี่กุ้งก็เลยเชื่อและศรัทธาองค์เทพตั้งแต่บัดนั้นมาพี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่กุ้งจะได้มาอยู่ทุกวันนี้นะคะได้ไปเป็นยูทูบเบอร์ได้ขนาดนี้มีคนรักกดไลค์กดชอบเพราะว่าที่พี่กุ้งได้มาโด่งดังในช่องของ YouTube เนี่ย เทพเทวดาท่านก็แนะนำให้พี่กุ้งลง YouTube เพราะว่าท่านจะให้พี่กุ้งมีประสบการณ์ทุกอย่างแล้วให้เรามาสอนลูกหลานองค์เทพด้วยกัน คนที่มีบุญมีบารมีมีวาสนาเหมือนกับพี่กุ้งเหมือนกันฉันใดฉันนั้นจากนั้นมาพี่กุ้งก็ มารับบทเรียนอะไรหลายๆอย่างพี่กุ้งจากนั้นก็ช่วงนั้นก็45ย่าง46ก็หมั่นถือศีลสวดมนต์เอาจะเริ่มพูดในการรับขันเลยนะคะช่วงนั้นพี่กุ้งก็เริ่มมีเสียงมานะคะ มาที่กกหูเนี่ยมาที่หูเนี่ยนะคะแล้วก็มีเสียงในการร่วมศีลสวดมนต์นั่งสมาธิกรรมฐานคนไหนที่มีองค์เทพจะต้องชอบทำบุญชอบสวดมนต์นะคะแล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์มนุษย์นะคะเราก็ ช่วยเท่าที่เราสามารถช่วยได้แต่เราไม่ใช่เบียดเบียนตัวเองนะถ้าเรามีเราก็แบ่งปันกันได้นะคะ ด้วยความคิดนะคะหรือช่วยเหลือในทาง ให้คำแนะนำหรือในเรื่องปัจจัยบางครั้งนะคะถ้าเรามีเราก็ช่วยเข้าไปนะคะโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะเราเป็นผู้ให้เราไม่ใช่ผู้รับด้วยกับองค์เทพเราเทวดานะคะคนคนนั้นจะมีบุญมีบารมีบางคนเนี่ยมีเทพหลายองค์ด้วยที่มาสถิตในตัวเองเดี๋ยวท่านจะบอกเองบางคนก็ทักว่าพี่กุ้งหนูมีองค์อะไรมั่งเดี๋ยวท่านก็จะบอกเราเองนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่กุ้งจะไปฝืนลิขิตของฟ้าไม่ได้ ฝืนชะตาก็ไม่ได้จะไปบอกก่อนก็ไม่ได้นะคะก็คือให้ค่อยเป็นค่อยไปไปตามธรรมชาติขององค์เทพแต่ละองค์ท่านนะคะท่านก็จะโดนบันดาลแล้วทุกท่านก็จะมีคำตอบด้วยตัวของท่านเองก็เหมือนกับพี่กุ้งนี่แหละนะแล้วก็ พี่กุ้งก็เริ่มมีเสียงนะคะนั่นคือท่านเริ่มมาแล้วก็ พี่กุ้งก็ได้ ท่านก็บอกทางจิตและท่านก็มาในการเข้าฝันเรานะคะด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะแล้วก็ท่านองค์พระฤาษีพ่อแก่มหารวยหรือองค์พระฤาษีพ่อแก่พรหมนะคะท่านก็จะมาในนิมิตแล้วก็องค์หลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาท่านสุวรรณีนคราชแล้วก็นาคราชนอกโลกแล้วก็เรานาคราชทุกๆพระองค์แล้วด้วยองค์พระพิฆเนศแม้แต่องค์พญาครุฑด้วยนะ พี่กุ้งมีเหรียญพ.ศ. 2517 อยู่ในตัวเองไปไหนมาไหนพี่กุ้งจะพกตลอดเลยนี่คือองค์เทพเราเทวดาแล้วคนที่มีองค์เทพหน้าตาจะเปลี่ยนไปนะ บางทีก็จะเหมือนคนแก่นะหน้าตานี่จะเปลี่ยนนะคนที่มีองค์เทพ ระดับองค์เทพเลยนะคะท่านพรหมเทพชั้นสูงเลยหน้าตาแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็จะออกมาหน้าเหมือนคนอายุมากหน่อยดูคนแก่เลยนั่นคือพระฤาษีแล้วบางทีน่ะเราเดินไปตรงนี้แล้วมีคนเห็นเราสวยเห็นเราหน้าออร่าหน้าเด็กเนี่ยอู้ นั่นคือญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เราจะมีหลากหลายแล้วก็ยิ่งเราเป็นลูกหลานของพญานาคด้วยเราจะมีบุญมีบารมีมีเสน่ห์เงินทองก็จะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะในตรงจุดนี้เนี่ยด้วยองค์เทพเราเทวดาท่านก็จะเมตตาเรานะคะ คือจิตใจของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วเราก็ต้องเป็นคนอยู่สันโดษด้วยนะ คนที่มีองค์เทพต้องอยู่สันโดษถึงจะมีครอบครัวแล้วก็ตามนะคะคุณก็ต้องอยู่แบบสันโดษคุณก็ต้อง อยู่กับองค์เทพเราเทวดาท่านจะมานิมิตและท่านก็จะมาบอกในจิตของเราเองนะคะ พี่กุ้งก็ เริ่มในการรับขึ้นท่านนะคะก็คือเราเลือกวันที่ดีๆอย่างพี่กุ้งก็เกิดวันศุกร์นะพี่กุ้งก็ทำวันศุกร์นะทำวันศุกร์แล้วก็พี่กุ้งเป็นคนทำบายศรีพรหมเทพทำเองทำบายศรีพรหมเทพพญานาคทำบายศรีพรหมเทพปราบชามนะคะขันหมักเป้งอย่างนี้แล้วก็องค์พญานาคพี่กุ้งทำได้หมดเลยกำดอกไม้ทำดอกไม้พวงมาลัยดอกดาบงดาบัวเนี่ยพี่กุ้งทำได้หมดเลยนะคะแฟนคลับด้วยพระฤาษีพ่อแก่มหารวยหรือพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรหมท่านก็อยู่ในตัวของพี่กุ้งท่านก็จะเป็นการสอนให้พี่กุ้งในการทำดอกไม้บายศรีนะคะคนที่มีองค์เทพต้องทำเป็นนะ ต้องทำเป็น นะคะแล้วก็ มันถือศีลสวดมนต์ส่วนมากพี่กุ้งจะชอบสวดมนต์คาถาเงินล้านนะ นาสังสีโมโลนี่นะคะคาถาเงินล้านชอบสวดมากเลยไม่ต้องดูหนังสือเราก็เข้าใจได้สวดหลับตาได้แล้วก็นั่งนิ่งลึกไปเลยนะคะแล้วก็ สวดอิติปิโสยาวเลยนะคะแฟนคลับเราต้องการแบบไหนนั่นคือในจิตของเรานะคะก็คือพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะที่กดไลค์กดชอบก็ขอให้คนคนนั้นสุขกายสุขใจด้วยองค์เทพของทุกๆท่านนะคะแล้วก็ในการจะขึ้นพิธีในการรับท่านต้องบอกกล่าวท่านก่อนนะคะว่า กายใจเราต้องสะอาดนะ กายใจก็ต้องสะอาดคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีชีวิตของเราดีแน่นอนนะคะแล้วก็ เราก็เตรียมนะคะการที่เราจะเตรียมขึ้นนี่ก็คือเตรียมร่างกายให้เราสะอาดก่อนนะคะเราเลือกวันที่เหมาะสมนะคะแล้วเราก็ก่อนที่จะรับเราก็ต้องอาบน้ำนะคะอาบน้ำให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็ มาสวดมนต์ ช่วงเวลาเช้าเริ่ม 9:09 น.นะคะแฟนคลับวันไหนก็ได้หรือเป็นวันที่เราเกิดหรือเป็นวันที่เราสะดวกแล้วกันนะคะแฟนคลับทั้งวันให้กับท่านเลยวันนี้ลูกขอขึ้นรับท่านบอกก่อนเลยบอกทางจิตนี่แหละบอกจิตกับจิตเนี่ยเข้าหาท่านเลยถ้าท่านก็จะอนุโมทนาคนไหนพร้อมก็คือคนคนนั้นก็จะเริ่มทำพิธีได้ก็คือ วันที่เราสะดวกปุ๊บ 9:09 น.พี่กุ้งนะก็คือประสบการณ์พี่กุ้งนะ 9:09 น.นะคะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวให้สะอาดใส่เสื้อขาวกางเกงขาวรูปประคำนะคะแล้วก็พี่กุ้งนี่ส่วนมากท่านก็จะมาเป็นพระพุทธรูปองค์พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ก่อนนะคะแล้วเราก็นับถือด้วยพระพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วนะคะแฟนคลับนะแล้ว เราก็ สวดมนต์นะคะสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะคะสวดมนต์ตั้งแต่เริ่มสวดมนต์ไปเลยนะคะจนกว่าก็คือเป็นการต้อนรับท่านก่อนในการสวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จปุ๊บนะคะจัดเตรียมอะไรใช่ไหมคะก็คือมีบายสีนะคะทำบายสีพรหมเทพ1คู่นะคะแฟนคลับบายสีพรหมเทพ1นะคะข้างในจะเป็นอาหารธัญพืชนะเป็นกลวยนะถ้าใครทำไม่ได้หรือไปบอกเขานะอันนี้เรื่องละเอียดอ่อนนะมันละเอียดอ่อนมากๆในการที่เราจะทำขึ้นขันรับท่านด้วยบุญด้วยบารมีของตัวเรานี่ก็คือกลวยอ่ะที่อยู่ตรงกลางของบายสีอ่ะจะต้องมีธัญพืชก็จะมีกล้วยมีถั่ว นะคะแล้วก็ มี ถั่วให้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็จะมีไข่ไก่ไข่ไก่นี่เสียบบนยอดบายสีเลยนะคะแล้วก็ผลไม้เนี่ย9อย่างแล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนมของหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยจัดไว้เลยนะคะแล้วก็ดอกบัว ดอกบัวนี่นะคะแฟนคลับดอกบัวจัดไว้เป็นถาดหนึ่งเลยนะหรือเราซื้อมาเป็นกำก็ได้แล้วมานั่งพับดอกบัว เพราะว่าเรานี่จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็คือดอกบัวดอกบัวสีไหนคะเทพชอบดอกบัวสีออกชมพูนะหรือสีขาวก็ได้นะคะแต่ว่าเทพท่านจะชอบสีชมพูมากกว่าแล้วแต่เราจะสะดวกนะคะอันไหนก็ได้ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะคะขอให้เป็นดอกบัวแล้วก็ผลไม้9อย่าง 9อย่างที่เป็นมงคลนะก็คือจะมีส้มนะคะมีมะพร้าว นะคะแล้วก็มีส้มโอแตงโม องุ่น นะคะ สับปะรดนี่เป็นดวงตาของท่าน แล้วก็แอปเปิ้ลนะคะสาลี่ กล้วย นะคะกล้วยนี่แหละค่ะแล้วก็ผลแล้วก็ดอกไม้พวงมาลัยสวยๆสัก2 พวงนะคะถวายขึ้นองค์ท่านรับท่านเลย นะคะเราก็แล้วเตรียมขึ้นขันขันแบบไหนรู้ไหมคะ ขันเนี่ยอันนี้คือพูดถึงบายศรีแล้วก็ผลไม้ก่อนแล้วก็ของหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทองจัดไปเลยนะคะหลากหลายด้วยนะเพราะองค์เทพท่านจะมารอรับแล้วองค์เทพจะบอกจากเบื้องบนนะคะก็คือองค์เทพก็เป็นพระอาจารย์สำหรับเรานี่แหละเป็นองค์เทพอาจารย์ใหญ่ที่มีบุญมีบารมีที่จะมาแฝงในตัวเรานะคะเราจะต้องเตรียมผลไม้ต้อนรับท่านให้อย่างดีน้อยไม่ได้นะต้องเยอะๆเลยเต็มที่เลยนะคะแฟนคลับนะ ส้มก็เอาสักเป็นโล2 โลจัดไว้เลยให้เป็นพูนขึ้นให้มันครบ9อย่างที่พี่กุ้งเอ่ยเมื่อกี้เนี่ยนะแล้วก็น้ำนะคะน้ำเปล่าบริสุทธิ์นี่แหละค่ะแล้วจากนั้นมาเราก็ทำเป็นขึ้นขันรับขึ้นขันแบบไหนก็จะเป็นขัน เคยเห็นขันอย่างนี้ไหมคะขันเงินขันทองนะคะไม่ใช่เป็นจานนะคะแฟนคลับเอาเป็นขันขันสวยๆเลยนะคะใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผสมกัน คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกันได้ครึ่งขันนะคะแฟนคลับจากนั้นมาเราก็ทำกลวยนะคะทำกลวยนะคะแล้วก็จะมีธูปมีเทียนนะคะ ก็คืออย่างละ5คู่นะคะจัดไว้เลยดอกบงดอกไม้จัดเสียบไว้เลยนะคะแล้วก็ เหรียญ5 1เหรียญก็ได้หรือเป็น59 บาทก็ได้นะคะในการขึ้นขันในการที่เราจะรับท่าน นะคะก็ธูป5คู่เทียน5คู่นะคะแล้วก็ดอกไม้สีขาว5คู่เหมือนกันแล้วก็เป็นข้าวสารนะคะเป็นข้าวมะลิกับข้าวเหนียวผสมกันก็ได้แต่บางคนก็เอาเป็นข้าวเหนียวก็ได้แล้วแต่นะคะในขันนั้นขันของเรานะคะก็คือขันนั้นเป็นขันขององค์เทพเราเทวดาที่เราจะต้องขึ้นรับขันท่าน นี่คือการเตรียมเลยนะคะแฟนคลับนะแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยบนยอดบายศรีเลยนะคะ1คู่ชีวิตคนเราต้องมีคู่นะคะอย่าทำแบบเดี่ยวๆทำแบบเป็นคู่นะคะแล้ว ก็มีพวงมาลัยสวยๆนะคะจัดเป็นพวงมาลัยสวยๆเลยต้อนรับท่านแล้วก็ตอนนั้นเราก็สวดมนต์จัดของทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วก็สวดมนต์ทำพิธีแล้วเราก็ทำสวดมนต์เราก็ลงมาจุดธูป19 ดอกนะคะแฟนคลับ19 ดอกบอกกล่าว16ชั้นฟ้า15ชั้นดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็บอกด้วยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะคะขอเปิดองค์เทพรับองค์เทพด้วยตัวของเราเองเพราะเราเป็นคนสร้างบุญสร้างบารมีท่านก็จะอยู่กับเรานะคะเราบอกกล่าวเลยนะคะบอก16ชั้นฟ้า15ชั้นดินบอกพระแม่ธรณีด้วยปักธูปลงพื้นดินเลยนะคะแฟนคลับปักธูปลงพื้นดินเลย บอกกล่าวเลยว่าเราขอรับองค์เทพที่ท่านจะมาแฝงและท่านให้มาอยู่เต็มที่เลยแล้วลูกคนนี้จะถือศีลสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญไปกับท่านสร้างบารมีไปกับท่าน เพราะว่าองค์เทพเราเทวดาก็คือบรรพบุรุษของเราที่แท้แน่นอนนะคะมาสร้างบารมีกับเราเราเป็นมนุษย์เรามีโอกาสสร้างบุญแต่ถ้าเราทำบุญขยันในการทำงานเทวดาท่านก็ยิ่งส่งเสริมเราไปด้วยยิ่งจะร่ำรวย นะคะก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านเนี่ยปฏิบัติแบบพี่กุ้งในแต่ละนั้นพี่กุ้งก็ ปักธูป19 ดอกนะคะแล้วก็ขึ้นไปสวดมนต์เลยสวดตามที่เราเคยสวดมนต์นี่แหละค่ะแฟนคลับนะอิมินาสการเรนะเนี่ยสวดตามที่เราสวดแล้วก็คาถาเงินล้านนาสังสีโมแล้วก็สวดพาหุงมหากานะคะแล้วก็แผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวรทุกอย่างเหมือนกันถือศีลสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ขอขึ้นรับท่าน นะคะขึ้นรับท่านเลย แล้วก็ช่วงหนึ่งพี่กุ้งก็คนมีหนวดเนาะเพราะว่ามีพระฤาษี จริงๆแต่ก่อนไม่เคยมีหนวดมีเขานะ ไม่ใช่ผู้ชายนะพี่กุ้งเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าพี่กุ้งก็จะมีพระฤาษีนะคะบางทีท่านก็ดุนะ บางทีท่านก็อ่อนโยนด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่เพราะพี่กุ้งในตัวพี่กุ้งมีหลายองค์นะคะมีหลายองค์ที่ท่านมาโปรดและท่านก็เมตตาและท่านก็ส่งเสริมพี่กุ้งทุกวันนี้ก็พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณองค์เทพเราเทวดาที่ได้ดูแลแล้วก็ได้สั่งสอนพี่กุ้งสม่ำเสมอมาเคยสั่งสอนนะคะ แบบเอาจริงเอาจังบีบบังคับพี่กุ้งเลย จากนั้นมาพี่กุ้งก็ ต้องรีบหันกลับมาถือศีลปฏิบัติรับท่านทันทีนะคะช่วงที่เราเป็นวิกฤตเลยนะคะแฟนคลับแล้วท่านก็จะมาช่วยเราอุ้มชูเรานะคะให้หลุดพ้นวิบากกรรมไปได้ ขอให้ทุกท่านจงศรัทธาองค์เทพมีจริง นรกสวรรค์ก็มีจริงนะคะขอให้ทุกคนนะหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะจากนั้นมาพี่กุ้งก็สวดมนต์ขึ้นรับท่าน แล้วก็พี่กุ้งบอกว่า หนวดนี้ขอโกนได้ไหมเจ้าข้า ถ้าให้ลูกโกนอ่ะลูกจะโกนได้ไหม บางทีเราก็สับสนเนาะบังเอิญหนวดมันขึ้นมานะเป็นผู้หญิงอะไรมีหนวดนะเขาก็ พี่กุ้งก็เลยขอท่านว่า เลยเอาเหรียญ5มาเสี่ยงทาย2เหรียญ บอกว่าถ้าลูกโกนได้นะพี่กุ้งก็สวดมนต์เสร็จหมดแล้วนะนั่นคือพร้อมหมดแล้วขึ้นรับขันท่านเรียบร้อยก็กล่าวแล้วกล่าวเลยค่ะต่อไปเราบอกว่าข้าพเจ้า สุนิภาสิงห์ทองนะคะลูกขอขึ้นรับขันด้วยองค์เทพเราเทวดาด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์โปรดมาประทับในร่างกายของลูกลูกคนนี้ขอมอบดวงจิตวิญญาณร่างกายของลูกทุกดวงสู่แด่พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์พร้อมด้วยองค์เทพเราเทวดาทุกพระองค์ที่มาอนุโมทนาบุญและก็ช่วยส่งเสริมให้ลูกสุนิภาสิงห์ทองสุขกายสุขใจปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศก สัพพโรคสัพพภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าทุกโศกโรคภัยขอให้หายหมดไปทั้งสิ้นขอให้ลูกเจอแต่คนดีมีศีลมีธรรมให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนข้าพเจ้าตลอดไปจะเดินทางไปที่ใดทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดหรือต่างประเทศขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยสุขกายสุขใจมีบุญมีบารมีมีเสน่ห์ไปไหนก็มีคนรักคนชอบคนเคารพนับถือสติดีปัญญาดีมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือจุนเจือข้าพเจ้าตลอดไป ข้าพเจ้าขอทำแต่กรรมดี นะคะ แค่นั้นลูกขอรับท่าน ลูกเชื่อและศรัทธาในองค์เทพ ขอให้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกได้เห็นได้รับรู้ นั่นแหละค่ะ มาจริงมีจริงแล้ววันนี้พี่กุ้งว่าลูกก็เลยมีการเสี่ยงทายพี่กุ้งมีการเสี่ยงทายอันนี้เล่าให้ฟังมีการเสี่ยงทายนะโยนเหรียญน่ะ2เหรียญถ้าออกหัวหัวก้อยๆนะ ลูกขอโกนได้ แต่ถ้าออกก้อยหัวเนี่ยลูกโกนไม่ได้ พี่กุ้งก็ บอกกับท่านอย่างนั้นนะอันนี้คือทำพิธีเสร็จหมดแล้วนั่นก็คือจบเลยนะคะแฟนคลับท่านก็มาอยู่กับตัวเราท่านจะเข้าตรงต้นคอ ฟิบเข้าเลยนะคะแฟนคลับเพราะเราเปิดร่างให้ท่านแล้วแล้วองค์เทพจะอยู่กับเราตลอดกาลขอให้เราคิดดีทำดีพูดดีแต่งตัวให้ดีชีวิตเราก็ดีและพี่กุ้งขอเตือนคนที่มีองค์เทพนะ วาจาสำคัญนะคะอย่าไปแช่งใครอย่าไปว่าใครใครจะดีหรือใครจะชั่วก็ปล่อยเข้าไปมันเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคลไปเราแค่บอกแค่เตือนบอกเตือนแล้วเขาไม่เชื่อก็ต้องปล่อย เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็จะกลับมา เป็นคนดีได้นะคะแฟนคลับมันอยู่ที่ บุญของเขาหรือกรรมของเขาแค่นั้นเองนะคะนั่นแหละค่ะแฟนคลับพี่กุ้งก็ โยนเหรียญ โกน ออกหัวหัวแฟนคลับออกหัวหัวอุ้ย ท่านให้โกนได้เนี่ยในใจพี่กุ้งก็เป็นเริ่มหยอกนะหยอกท่านท่านบอกว่าให้โกนได้ท่านให้โกนได้ด้วยเหรอเจ้าค่ะ นี่พี่กุ้งก็เลยหยอกเล่นอีกโยนขึ้นครั้งที่สอง โยนขึ้นครั้งที่สองก็ออกหัวหัวเหมือนเดิม พี่กุ้งเอา3ครั้งครั้งที่3ยังไม่โยนมือพี่กุ้งสั่นอย่างนี้เลย เป็นสิ่งที่อัศจรรย์เหงื่อแตกนะแล้วก็มือก็สั่นท่านบอกว่าพอแล้ว ท่านบอกพอแล้วอย่าลองท่านอย่างนี้ พี่กุ้งก็เลยแบบมือเฉยพี่กุ้งก็สั่นขึ้นมาอย่างนี้คือเรารู้แล้วว่า ท่านเมตตาเรา ท่านให้เราแบบว่า ยอมรับในสิ่งของท่านได้ท่านก็เมตตาเราจะโกนก็ได้ไม่โกนได้ท่านไม่ว่าแต่นั้นมาพี่กุ้งไม่เคยโกนอีกเลยแต่พี่กุ้งก็ชอบหนวดนะชอบหนวด บางทีนั่งก็อยู่เงี้ยบางที <laughs> เดี๋ยวก็หน้าแก่บางทีก็หน้าสาวมันก็หลายหลายเวอร์ชั่นนะเพราะว่าเทพท่านมาเยอะแล้วยิ่งพี่กุ้งสวดมนต์ถือศีลปฏิบัตินั่งสมาธิตีหนึ่งตีสองช่วงนั้นนรกสวรรค์เปิดนะคนที่มีองค์มีเทพเนี่ยจะรู้ ยิ่งสวดดึกเท่าไหร่นั่นแหละค่ะยิ่งดี5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1นั่นคือนรกสวรรค์ท่องนรกสวรรค์ได้เลยนั่งสมาธิกรรมฐานต้องลองทำนะคะ อย่างที่พี่กุ้งกับพูดนะรู้จริงหรือเปล่าก็ลองทำดูสิคะคนไหนไม่ลองทำคุณก็ไม่รู้นะเกิดเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งน่ะต้องไปลองทำองค์เทพมีจริงพี่กุ้งการันตีแล้วคนที่ขึ้นรับขันแค่นี้ละค่ะไม่ยากจากนั้นมาเราก็เก็บขันนั้นไว้นะคะแฟนคลับนะเก็บไว้ดีๆไว้กับองค์เทพเรา นะคะนั่นขันนั่นห้ามทิ้งห้ามให้ใครด้วยนะ เก็บไว้อย่างนั้นตลอดกาลนานเพราะว่าเราขึ้นรับท่านแล้วท่านก็อยู่กับเราเคียงข้างเราแล้วเราจะรวยไปพร้อมท่านแล้วเราขออะไรได้ดังใจอยู่ที่ปากของเราอย่าไปแช่งใครนะคะแฟนคลับคนไหนที่มีองค์เทพอย่าไปแช่งใครนะคะแค่นี้คนที่เกี่ยวกับการรับขันทำเลยนะคะแฟนคลับทำแบบพี่กุ้งนี่แหละ ก็คือเป็นการสวดมนต์ปกติเรานี่แหละค่ะแล้วก็จุดธูป19 ดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกบอก16ชั้นฟ้า15ชั้นดินจากนั้นมาแล้วก็ขึ้นมาสวดมนต์เลยนะคะรับท่านท่านก็จะมาอนุโมทนาท่านก็จะมารับประทานผลไม้ที่เราจัดเตรียมพร้อมบายสีขึ้นบายสีก็คือขึ้นบุญบารมีเรานี่แหละแต่พี่กุ้งเป็นคนที่ทำเองนะใส่ กล้วยอ่ะใส่พวกธัญพืชใส่กล้วยใส่ข้าวเหนียวนะอยู่ในกล้วยอ่ะพี่กุ้งทำเองเลย แต่ส่วนมากบางคนทำไม่เป็นก็ต้องไปจ้างเขาแล้วก็เราเอากลวยเข้าไปเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนะคะชีวิตเราก็จะมีแต่ ความสุขนะคะแล้วก็ ดูดเงินดูดทรัพย์มาได้เยอะเลยนะคะพวกธัญพืชนะทำแค่นั้นแหละค่ะแฟนคลับแล้วจากนั้นนะองค์เทพก็จะมาอยู่กับเราแฝงกับเราแล้วก็ยิ่งสวดมนต์ท่านก็จะมาอยู่ในจิตของเราเองแล้วท่านจะมาบอกเราอันนี้ก็คือพี่กุ้งเอาประสบการณ์จริงเล่าให้กับแฟนคลับเลยนะคะก็ทุกท่านก็คงน่าจะเข้าใจนะจากนั้นเราก็ต้องถือศีลปฏิบัติแล้วก็ท่านก็บัญชาการให้พี่กุ้งหลายอย่างเลยว่าเราจะไปทางไหน แล้วก็บ้านพี่กุ้งก็จะมีองค์พระแม่กวนอิมองค์ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็เราก็ศรัทธาท่านนะคะแล้วเราก็ปฏิบัติถือศีลปฏิบัตินะคะอยู่ในศีลข้อ5ให้ครบนะคะและอย่าไปเบียดเบียนสัตว์อย่าฆ่าสัตว์นะคะเราก็เมตตาซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีชีวิตของเราดีแน่นอนนะคะ คนไหนที่เข้ามาทักทายอยากรับองค์ก็คือพี่กุ้งก็บอกให้เรียบร้อยเลยนะคะไม่ยากก็เป็นการสวดมนต์แล้วก็จัดผลไม้นะคะแล้วก็ทำเป็นขันขึ้นมาเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ นะคะกับองค์เทพเราเทวดาอนุโมทนาสาธุ